ตอด ไหนเม้นบอกในไฮไฟว์ว่าจะไปทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ต่างจังหวัดไงคะ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
อ๋อกลับมาแล้ว
แล้ว พี่ผู้หญิงคนสวยคนนี้เป็นใครอะคะ
นี่คนรักของต๊อด
แล้วการ์ตูนล่ะ
การ์ตูนก็เป็นคนรักของต๊อดเหมือนกัน
พี่อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ พี่เลือกมาดีกว่า
อย่าเลย อย่าบอกให้ต๊อดเลือกเลย ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บไว้ทั้งสองคนเลยได้ปะ
การ์ตูนไม่อยากจะเชื่อเลย
การ์ตูนต้องเข้าใจนะ ว่าต๊อดอ่ะ เป็นผู้ชายหลั่นล้า
ค่ะ งั้นการ์ตูนจะรอนะคะ